ก็เดี๋ยวว่ากัน แต่ที่สำคัญนะผมบอกไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าเรื่องราวตัวบทกฎหมายต่างๆหรืออะไรเงี้ย ทุกคนต้องฟังบอสโน้ตพูด เพราะว่าอย่างที่ครับบอสโน้ตเขาแม่นเรื่องอสังหาเรื่องพวกนี้ที่สุดแล้ว บอสโน้ตเล่าไปธรรมดานะครับ แคบหมูพี่หนุ่มอร่อยมากโอ้ยขอบคุณครับไม่เหม็นหืนขอบคุณครับ คือบอกเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอุ้ยขอบคุณครับพี่นิกขอบคุณครับขอบคุณครับพี่นิกขอบคุณครับ บอสโน้ตนะครับถ้าเรื่องเหล่านี้ที่ชัดเจนแล้วก็ฟันธงได้เลยคือบอสโน้ตพูดจริงแล้วก็ทำจริงบอสบิ๊ก อาจจะมีการ หยวนหรือ อาจสิมี นันนีโนตาภาถ้าเป็นบอสโน้ตนี่คือตรงนะผมบอกให้อย่างหนึ่งว่าบอสโน้ตตรงมาก ออกไม่ออกอยู่ไม่อยู่เดี๋ยวเรารู้กันแต่ที่เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า คือบอสโน้ตเนี่ยถ้าแกพูดนะครับหนึ่ง ด้วยหลักฐานด้วยการพูดหรืออะไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่ บางอย่างก็เรื่องละเอียดอ่อนซึ่งผมเองผมสิบ่เว้าเพราะว่า บางอันมันต้องใช้คำพูดที่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่ว่าซึ่งบอสโน้ตเล่าหู ว่าเรื่องเหล่านี้ มันคืออะไรแล้วมันต้องทำแบบไหนยังไง ขออย่างเดียวขอให้ถูกต้องตามกฎหมายขอให้ถูก ด้วยหลักกฎหมายทุกอย่างที่ไม่รังแกใครไม่อะไรกับใครทั้งสิ้น นะครับอีกไม่นาน ก็คงจะอีกบ่กี่มื้อสิ่งที่บอสโน้ตน่าจะได้ไปที่เริงนกทาด้วยกันนี่แหละ อะไรประมาณนี้ขอบคุณพี่นิกมากนะครับขอบคุณครับ <coughs> ก็ลองดูนะครับ คือที่ขอนแก่น นะครับ นักกฎหมายหลายเลยครับ แล้วคนอย่าง บอกซื่อๆซะคนที่อยู่ข้างบอสบิ๊กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบอสโนสหรืออีกหลายๆท่านเป็นนักธุรกิจใหญ่ทั้งนั้นเนี่ย หมู่เจ้าคิดว่าเพิ่นสิขี้ไก่ขี้กาเพิ่นสิบ่ฮู้จักทางหนีทีไล่หรือ หลักการกฎหมายหรอ ว่าด้วยกฎหมายเท่านั้นเราจะไม่ว่าเอาด้วยเรื่องน้ำลายหรือ ว่าด้วยเรื่องที่คิดเองเออเอง คิดว่าจะได้จะเอาโน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นอันนั้นเป็นแค่คำพูดแต่ในตัวบทกฎหมายจริงๆอ่ะในทางกฎหมายจริงๆอ่ะมันคนละเรื่องนะกับที่เราคิด นะครับ วิธีการพิมพ์มาพี่ๆทุกคนนะระวังในการพิมพ์นิดนึงเนอะผมบ่อยากให้ผู้ใดเกิดเรื่องเกิดเล่า ระวังการใช้คำพูดแม้กระทั่งการพิมพ์อย่าไปเขียนในสิ่งที่มันล่อแหลมไปหาใครทั้งสิ้น เราพิมพ์ปกติได้แต่เราอย่าพิมพ์ล่อแหลมไปหาใครโอเคเนาะ นะ อุ้ยขอบคุณพี่นิกมากนะครับขอบคุณพี่นิกนะครับ ป๊าดเจ้าคือหายของขวัญผมลายแท้ <laughs> คือผมบอกให้เลยนะว่ามีอย่างหนึ่งเลยผมกล้าพูดอย่างหนึ่งว่า ถ้าใครบางคน เปิดหรือทำให้มันเป็นผุดเรื่องขึ้นมาเยอะกว่าเดิมเนี่ย บอกเลยว่าบอสโน้ตกับบอสบิ๊กเขาคงอาจจะลื้อไปเยอะกว่านั้นยาวไปเยอะกว่านั้นแผลอาจจะเปิดเวอะขึ้นเวอะขึ้นแผลอาจจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมก็ได้ ตอนนี้แผลมันอาจจะดูไม่ใหญ่นะ แผลอาจดูไม่ใหญ่ แต่ถ้าให้เขาได้เปิดหรือได้แหวกออกหรือได้แหวกก็เก่านี่ ผมว่าน่าสิยากอยู่เด้ ผมว่าสิยากอยู่เด้ เอาจริงๆ มันทำ คือบอกให้อย่างหนึ่งนะครับมันก็มีพี่ๆ FC หลายท่านบอกว่าเอาให้สุด เอาให้สุดไปเลยนู่นนี่นั่นเชื่อเพราะว่า ช่องทางที่เขาชี้มานี่ เยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเพราะว่าหนึ่งด้วยประกอบด้วยคลิปวิดีโอในการนั่งไลฟ์นั่งพูดต่างๆตั้งแต่หลายๆปีก่อนเนี่ยมันมีเอามาบวกบวกบวกกันเข้าเนี่ย คือมันชัดเจนมาก คำพูดมันมัดตัวเองอ่ะทุกคนนึกออกไหม นะครับ คือคำพูดมันเป็นนายตัวเองแล้วมันมัดตัวเองคลิปต่างๆที่ทุกคนเอามาแมชแล้วก็รื้อมาตอนเนี้ย แล้วเอามาประกบประกบประกบกันแล้วก็มาเรียงตามลำดับไปเรื่อยๆคือตอนนี้คือชัดมาก และเห็นหมด แล้วคำพูดที่นาง ที่เขานั่งพูดนั่งไลฟ์กับบอสเราเนี่ย มันมีเยอะและมันเห็นได้ชัดมากๆพี่ๆมันเห็นได้ชัดมากๆแล้วมันเจอเยอะ <coughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะครับบอกให้เลยนะครับทักทายครับพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะผมบอกเลยว่า ก็ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเขาจะเอาไปคิดแล้วก็ เดี๋ยวมันสิหูจักว่า หลังจากเนี้ย หลังจากนี้นะครับผมบอกเลยว่า พี่ๆนะครับพี่ๆที่อยู่ กับบอสเนี่ย เขาคงไม่ยอมแล้วล่ะเนาะฮัลโหลครับพี่ ผมอยู่สนามแล้วครับพี่เข้ามาเลยครับอยู่หลังซีจี บัวครับอยู่ผีแม่ซีจีผีแม่มันอยู่หลังซีจี มันชื่อว่าSK น่ะ คือสนามฟุตซอล SK นะพี่ แมน มันน่าจะเลยมาอีกอยู่พี่เลยแบบมาอีกครับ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  อย่าพูดแล้วค่ะเดี๋ยวเขาจะ แต่ที่แน่ๆผมบอกเลยว่าถ้ายิ่งเปิดนะยิ่งเปิดแผลนะ มันอาจจะใหญ่กว่าเดิมแล้วอาจจะเจ็บแสบกว่าเดิมนะผมพูดให้ฟังเลย และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ เชื่อไหม บางไลฟ์บางคลิปน่ะผมก็เพิ่งเห็นนะ บางไลฟ์บางคลิปน่ะยิ่งคลิปที่นั่งไลฟ์กับบอสบิ๊กเนี่ย ที่นั่งทานขนมจีนน่ะหรือว่าข้าวปุ้นน่ะนั่นน่ะแห่งชัดผมบอกให้อย่างหนึ่งนั่นยิ่งชัดเจน นะครับนั่นยิ่งชัดเจนเลย พี่ๆหลายคนนะครับเพิ่นบอกว่าเอาให้สุดเอาให้สุดอย่ายอม นู่นนี่นั่น ผมว่านะตอนเนี้ยที่แน่ๆละหนึ่งเลย นะบอสโนสนี่ไม่ยอม ฮะ นะครับบอสโนสเราบ่ยอมเด้ แล้วก็โอ้ยบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่มีแค่พี่โน้ตหรอก มีอีกเยอะ ผมบอกให้แค่นี้ว่ามีอีกเยอะ นะมีอีกเยอะ มีอีกหลายคน เฮ้ยติ๊กต็อก ของกูจิปิว นี่ นะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอใช่ ที่จริงอ่ะ คนที่อยู่โดนนะครับ กับผมมากแต่อยู่หม่องเก่าเนี่ยน้องเบนซ์อย่างเงี้ยเขาก็อยู่มานานถามว่าเขารับรู้รับทราบไหมรับรู้รับทราบนะ ไอ้เจ้าเบนซ์ก็รับรู้รับทราบไม่ใช่ไม่รับรู้รับทราบนะ นะครับอันนี้ขอปักตะกร้านิดนึงนะพี่ๆเด้อเผื่อพี่ๆอยากจะอุดหนุนนะครับแค่หมูผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันเดียวกันนะครับพี่น้องครับก็สามารถกดจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะครับพี่ๆท่านไหนอยากได้ก็จัดได้เลยนะครับ เนาะ นะครับ ใครอยากอุดหนุนแคบหมูก็จัดได้เลยเนาะกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยทีเนี้ย นะครับพูดต่อผมบอกให้อย่างหนึ่งว่า ให้เขาเปิดเลย ให้เขาเปิดให้เขาโต้แย้งมา แล้วสิ่งที่เขาเปิดแล้วเขาอยากจะโต้แย้งเนี่ยผมบอกให้อย่างหนึ่งนะว่า ถ้าเปิดมา แบบที่ไม่คิดทบทวนดีๆคุณมีโอกาสที่ จะโดนตอบโต้กลับหนักกว่าที่คิดมากๆบอกให้แค่นี้เลยว่าหนักมากๆเพราะว่าคืออย่างหลายคนบอกว่าเฮ้ย คนที่อยู่กับบอสบิ๊ก เป็นนักธุรกิจเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แล้วมาเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ที่มันไม่ใช่เนี่ยพี่ๆหรือทุกคนเขายอมเหรอ ที่แรกมันกับบออีหยังหรอกครับ ไม่อะไรเลย แต่ว่าณตอนนี้ห้วงเวลาเนี้ย โดยเฉพาะพี่โนตนี่แล้วศูนย์บักคักผมบอกให้เลยเป็นอย่างคือบีบบังคับคือแบบค่อนข้างที่อันนี้กับน้องเราแท้ เหมือนแบบเหมือนหาวิธีแกล้งน้องแกแกก็บ่นแกก็ ไม่โอเคอย่างยิ่งถ้าจะร้ายมาแกก็จะร้ายกลับ ตอบโต้มาไม่ดีก็จะตอบโต้กลับ อะไรอย่างเงี้ย
ห้องน้ำจะมีให้ชายอยู่ด้านนู้น มีแจ้งทีมงาน
ได้ครับได้
ทางนี้จะมีแค่สอง
ได้ เนาะ ซื้อไม่ได้ค่ะยังไม่มีของตะกร้าเอาสันเอา ตะกร้ามันขึ้นแล้วเนี่ยนะครับปักหมุดให้แล้ว นั่นแหละ <coughs> คือผมบอกให้อย่างหนึ่งว่า เรื่องบางสิ่งบางอย่าง ผมมองว่าคนเรามันควรมี ความคิดวิจารณญาณบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับไม่ใช่แบบนึกจะพูดอะไรก็พูดอะไรอย่างเงี้ย เหรอครับ อยู่ตรงไหนพี่ ขั้นไหนพี่ อ๋อพี่ต้องเอาลงมาแล้วลงมาหาทีมงานตรงนี้ได้เลยตอนนี้นั่งอยู่ในซุ้มนี่แหละพี่ครับครับ ครับ ที่แรก พี่ๆสามารถอุดหนุนผมได้นะครับ พี่ๆสามารถอุดหนุนได้เพราะว่าอย่างน้อยๆคือเขาเกิดว่าคนเรายังไงก็ต้องมีเงินหล่อเลี้ยงหรือว่า เขาเอิ้นอย่างอะ อาชีพเสริม ผมก็คือขายแคบหมูนี่แหละ อาชีพหลักก็คือเล่นดนตรีการร้องการรำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มครับรบกวนแป๊บนึงพี่
ว่า
ดาวน์โหลดผมจะโหลดไฟล์
ไฟอะไร
พวกเพลงซาวกาวกีฬา เปิดตัวนักกีฬา
หมายถึง
เตรียมไว้
พี่คือสีหู
ที่เขาดาวน์โหลดอยู่เพลงครับไหมที่เขาโหลดเพลงไหมโหลดเพลงจาก YouTube อ่ะ เขาต้องพิมพ์ไปตัวไหน
ว่า อย่าบอกแอบอื่นหมายถึง อยากโหลด
แมนตัวไหนครับ
จังไหน ถ้าในคอมพี่เฮ็ดเป็นในนี่พี่เฮ็ดบ่เป็นพี่บ่ได้โหลดในนี่ถ้าคอมน่ะมันสิเป็นใจแค่ SS ซื่อๆสองอันมันก็สิโดดลงได้เลยจังซี่นะ แต่ถ้าในโทรศัพท์ไม่รู้จริงๆมันทำยังไง อันเป็นไทยอันรูปไปเนี่ย ลงในกลุ่มมันสิได้จ่ายเงินถือ ใช่ครับคนเราควรตอบโต้กันด้วยกฎหมายไม่ใช่การใช้ความรุนแรงไม่ใช่การไปเข่นฆ่ากันนู่นนี่นะอันนี้ผมไม่สนับสนุนไม่ดี คือว่าด้วยตัวบทกฎหมายว่าด้วยการเอากฎหมายมาว่ากันนะครับ ให้ศาลท่านตัดสินนู่นนี่นั่นเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าอะไร ถ้าไม่เอาตัวบทกฎหมายมาตัดสินหรือว่าไม่ใช่กฎหมายใช่ไหมบ้านเมืองจะมีกฎหมายหรือความศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงถูกต้องไหมถ้าสิแบบต่างคนต่างแต่ตามใจเจ้าของเนี่ยมันไม่ได้เลยเขียนเลยครับพี่ เขียนแล้วเลขบัญชีไปด้วยนะผมจะโอนให้ไลฟ์สดเสร็จ นะครับ คืออย่างนี้ ยุคนี้แล้วมันมาไกลขนาดนี้แล้วเราจะไม่พูดถึงเรื่อง คุณทรงคุณไสยใดๆอะไรเงี้ยนะครับเราผ่านห้วงเวลานั้นแล้วผมบอกให้อย่างหนึ่งว่าถ้าสิบอกเรื่องไสยศาสตร์สิ่งที่ไม่เห็นเนาะ
ว่าอันนี้คือของน้องผมมันบ่
มีอย่างหนึ่งบอสบิ๊กแกถือท้าวเวสสุวรรณมากๆแกถือท้าวเวสสุวรรณ เพราะฉะนั้น นะครับ ถ้าบอสบิ๊กไม่ถือท้าวเวสสุวรรณนะ แกก็คงไม่เชื่ออะไรมากมายแต่ว่านี่แกเชื่อมากก็คือเรื่องท้าวเวสสุวรรณเพราะแกขออะไรได้อย่างนั้นแล้วแกก็เชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณจะปกปักรักษาแกถ้าในเชิงเรื่องไสยศาสตร์ อันนี้เราพูดเป็นอย่างนี้ก่อนแต่ณปัจจุบันเราจะพูดเรื่องนี้ไม่ได้ แม้กระทั่ง คำพูดหรืออะไรเนี่ย ที่จะอ้างโน่นอ้างนี่ไม่ได้มันต้องมีลายลักษณ์อักษร คลิปวิดีโอบวกลายลักษณ์อักษรที่เขียนขึ้นมานั่นคือชัดเจนนะ ผมบอกเลยว่านั่นคือชัดเจนมากๆ นะครับ นั่นคือชัดเจนมากๆพี่ๆ ชัดเจนนะครับบอกเลยว่าชัดเจนบักคัก ก็ตามตัวบทกฎหมายเลยโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือทุกคนจะเห็นนะว่าบอสบิ๊กเนี่ยแกศรัทธาท้าวเวสสุวรรณมาก เพราะว่าเมื่อก่อนแกน่ะไม่ได้สนใจเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้นับถืออีหยังแบบอันนี้เลยล่ะค่ะซื่อๆกับเรื่องนี้แต่ว่า พอเราไปขอล่องบนหรือว่าล่องขอทุกอย่างจากท้าวเวสสุวรรณแล้วแกได้จริงๆแกเลยศรัทธามากแก และอีกอย่างความดีจะคุ้มครองท่าน ความซื่อสัตย์สุจริตจะคุ้มครองท่านอันนี้ผมก็เชื่อ ความดีของเรามันก็เป็นเกราะป้องกันเราก็อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ผมก็เชื่อ แล้วคนยังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กบ่แม่นว่าข่อย ได้ที่ถือสากไร กระดำไม่ใช่ คือเราความถูกต้องมาพูดกัน ข่อยก็ฮักเจ้านายข่อยก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ